สวัสดีค่ะท่านผู้
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม
ชมสวัสดีค่ะพี่อาร์ต
ครับสวัสดีครับพี่นุ
สวัสดีครับพี่โน้ต
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับพี่วิน
สวัสดีครับพี่อาสวัสดีครับ
วิน วันนี้รายการของเราก็มาอยู่กันที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ
ครับผม
ใกล้เทศกาลวันเด็กละ
ครับ
นุชมีสุภาษิตที่จะมาฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน
คำขวัญวันเด็กปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม
เออเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ที่สำคัญมีเด็กหลายกลุ่มหลายคนเลยนะคะ ที่เขารับผิดชอบต่อสังคม เท่านั้นยังไม่พอเขารับผิดชอบต่อครอบครัวด้วยการหาเงินหาทองมาช่วยครอบครัวด้วย
คำขวัญวันเด็กปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รู้
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม
เย้
เอ
ถูกต้องเย้
วันนี้นะคะ เราจะมาตามหาเด็กๆกัน ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรว่าเขาทำอะไรกันบ้าง มาดูซิว่าเขารับผิดชอบต่อสังคมยังไง รับผิดชอบต่อครอบครัวยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้สามคนสยามปันสุขชุดไทยวัยเก๋าและลุงชิน ก็พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดจตุจักรกรุงเทพ ตลาดนัดที่ใหญ่ ที่สุดในโลกเลยล่ะครับ อย่างที่พี่นุชบอกล่ะครับ เรามาตามหาเด็กดี
ขอขอถามนิดนึงนะ
สิบเจ็ดแล้ว จ้า
เอ่อในในในตลาดนัดจตุจักรเนี่ยจะมีกลุ่มกลุ่มเด็กที่เข้ามามาแสดงกันเนี่ยมันจะ
ป้าไม่ได้
เขาเล่นดนตรีอ่ะเขาเล่นดนตรี
มีอยู่แถวไหนบ้าง
เออ
เปิดหมวกอะป้าตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
โอ้ เหรอ ตรงไหนป้า เนี่ยตรงเนี้ยมีวันนี้ไม่ได้มีจ้ามีจ้า
ตรงนี้ก็เคยมีเหรอคะอ๋อ
มี
ที่เด็กเขามาเล่นดนตรีอะเนาะอ๋อแล้วก็เปิดหมวก
จ้าจ้ามา ร้องจ้า
แล้ววันนี้ก็เล่นตรงไหนไม่รู้
ป้าครับเวลาเขามาเล่นเนี่ยมันสร้างความรำคาญอะไรให้เราไหม
จ้า เปล่าไม่แล้วค่ะ
ไม่เหรอ
จ้า
ดี
เขาร้องเพลงหนวกหูไปหรือเปล่า
ดีนะครับ
ไม่แล้วจ้า
ไม่
ไม่
แล้วแล้วเราคิดยังไงครับเวลาเขามาหาสตังค์ไปช่วยครอบครัวเขาอะ
เออไม่ได้คิดอะไรจะมาทานข้าวที่ร้านป้าเลย
เหรอป้าให้กินฟรีด้วย
อ๋อ โอ้
โอ้โหเยี่ยมเลยป้า
สุดยอดเลย
จ้าจ้า
เยี่ยมเลย
ป้า
ใจบุญจริงๆเลยใจบุญ
จ้า
เออ
ส่งเสริมเยาวชนนะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
จะได้เป็นเด็กดีในวันหน้า
จ้าจ้า
นี่แหละป้าถูกต้องเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนป้าที่ป้าให้เขากินข้าวฟรีเนี่ยเป็นญาติป้าหรือเปล่า
เปล่าจ้า
ไม่ใช่นะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นค่
ไม่รู้จักป้า
สังคมต้องจุนเจือกัน
ะ เ
ใช่ไหม
ผมหิวผมก็มากินได้เลย
อ
จ้า
เอาไม่ได้
ได้
พี่วินไม่ใช่เด็ก
ป้า มาเป็นลูกจ้างเขา
ป้าเอาให้เด็ก
อ๋อผม
เ
อ๋อป้าบอกกินได้แต่ล้างจานให้
ก็
อ
หน่อยแล้วกัน
ล้างจานนะล้างจานให้ทั้งวันเลย
ป้ามาล้างจานให้เขานะ
เอ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจ้า
อ
เดินเดินเดินจะไปหาเด็กดีเราต้องพากันเดินเอ้าเอ้าเดินเดินเดินจะไปหาเด็กดีเราต้องพากันเดิน แล้วพวกเรา สยามปันสุขชุดไทยวัยเก่าก็เดินกันต่อถามคนนั้นทีถามคนนี้ทีเรื่องเด็กดีอยู่ที่ไหน เด็กที่มีความสามารถเด็กที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและช่วยเหลือครอบครัวนะครับ พี่ <laughs> พี่ครับพี่ครับเห็นเด็กดีบ้างไหมครับ
เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ เป็น คำขวัญวันเด็กที่มีความหมายมากๆนะ แล้วก็เป็นจริงนะ ถ้าเด็กดีวันข้างหน้า ชาติบ้านเมืองเราก็จะเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าเด็กไม่ดี ประเทศเรา ก็ อาจจะ แย่ตามไปด้วยในวันข้างหน้า ดังนั้น หน่วยงานองค์กรต่างๆจึง ให้ความสำคัญกับวันเด็ก กันโดยตลอดมา ประเทศไทยเรา ก็จะกำหนดวันเด็กเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม ถัดจากวันเด็กไปก็ยังมีวันครูนะฮะ วันครู แต่ย้อนกลับมาวันเด็กก่อนนะหลวงพ่อก็คิดว่าวันเด็กปีนี้เนี่ย เด็กๆก็คงจะมีโอกาสได้ไป เที่ยวกัน ซึ่งการเที่ยวนั้นส่วนใหญ่ก็จะมี ความรู้ ผสมผสานกันไปด้วย โดยเฉพาะหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานทางราชการนะ เขาก็มักจะจัดองค์ความรู้ ให้เด็กได้มีโอกาสรู้ด้วยนะ แต่ถ้ามาที่วัดพระบาทน้ำพุนะ เราก็ จะออกไปในทาง มีของขวัญของแจกซะเป็นส่วนใหญ่ ปีนี้เราก็จัดหาจักรยานมาไว้หนึ่งร้อยคัน เด็กคนไหนที่ ไปโรงเรียนยังต้องเดินไปอยากได้รถจักรยานก็ มาที่วัดพระน้ำพุก็มีโอกาสนะว่าเราก็ได้รวบรวมศรัทธาของ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาจัดหาจักรยานบ้างอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียนบ้างมากมายนะมาเตรียมเอาไว้ให้ ลูกหลานในวันเด็ก กันล่วงหน้าแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะลูกหลานเด็กๆใครที่มาเที่ยววัดพระน้ำพุ ก็ถือว่าโชคดีนะหลวงพ่อก็อาจจะได้พบได้เจอกับเด็กๆนะในวันเด็กด้วย คำขวัญวันเด็กปีนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้คำขวัญที่มีความหมาย หลวงพ่อก็อ่านหลายรอบแล้วนะ รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม
เด็ก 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 เด็กน้องโนโนโนเด็กเล่นดนตรีเด็กเป่าแคนพี่อาจร้องบอกพี่วินพี่วินก็ถามทันทีใช่ไหมใช่ไหมพี่อาจใช่ไหมใช่ไหมใช่ศิลปินที่เราตามหาว่าเป็นเด็กดีไหมใช่ไหมใช่ไหม สิ้นเสียงทั้งสองพูด แต่เร็วเท่าความคิด ทั้งพี่อาจและพี่วินก็เห็นภาพพี่นุช ไปพูดคุยกับน้องศิลปินซะแล้ว
ที่บ้านหนูมีช้างกี่ตัว กี่เชือก
หรือที่บ้านไม่มีค่ะมีมันมีแต่หมู่บ้าน
อ๋อมีแต่หมู่บ้านแต่ไม่มีช้างใช่ไหมลูก
ค่ะ
บ้านหนูอยู่ไหนถึงถามเรื่องช้าง
เออ อยู่ท่าท่าตูมเปล่า
หนูอยู่ สุรินทร์ท่าตูม
ท่าตูมด้วยนี่อยู่ท่าตูมแต่ไม่มีช้างเหรอลูก
อยู่ท่าตูมเลยเหรอ
หมู่บ้านหนูไม่มีช้างแต่ว่ามันจะเป็นหมู่บ้านช้าง
หมู่บ้านช้างแต่ว่าไม่มีช้าง
ใช่
เออ อ่ะแล้วเนี่ยใครสอนหนูเป่า
ครู
ครูเหรอลูกยืนใกล้ๆป้าดิยืนใกล้ๆใครสอนหนูเป่าครู
ค่ะ
เป่าเพลงอะไรได้บ้างลูก
ลายโปงลาง
ฮะ
ลายโปงลาง
ลาว
ลายโปงลาง
ลายโปงลางเอาไหนไหนไหนลองที่ป้าไม่รู้จัก ไหนลองที่ลูกลายเวลาเป่าต้องเปิดแมสใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอออ่าอ่าไหนไหนลองสิลูก เวลาเป่าต้องเปิดแมสนะคะ อ๋อ ลาวโปงลาง
แล้วเวลาเราได้สตางค์เราเอาไปไหนอะลูก
เอาไปให้แม่
เอาไปให้
เอาไปให้
เออดีมากเลยให้แม
แม่ อ๋อ่ไปให้แม่
กตัญญูกตัญญู
แม่แม่อยู่ที่สุรินทร์หรือว่าอยู่ที่กรุงเทพ
สุรินทร์
อยู่ที่สุรินทร์
สุรินทร์โอ้โห
โอ้โหแล้ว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 นี่มาอยู่กรุงเทพมาอยู่กับใครอะลูก
มาเสาร์อาทิตย์
มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เออดี
โอ้นั่งรถอะไรมา
รถตู้
รถตู้เท่าไหร่ลูกรถ
นั่งรถตู้มา
ห้าร้อย
ตู้ ห้าร้อยเหรอโอ้
โอ้โห
แล้วแล้วเรามากันหลายคนไหมลูก
สองคน
มาสองคน
โอ้แล้วแล้วเนี่ยวันเสาร์เนี่ยก็ค้างที่กรุงเทพเลยเหรอ อ๋อแล้ววันอาทิตย์ก็กลับ อ๋อ แล้วกินข้าวที่ไหนอ่ะ
อืม
ร้านนี้เออ
ซื้อข้าวกิน โอ้แล้วที่โรงเรียนหนูเนี่ยมีเพื่อนมาอย่างนี้หลายคนไหม ไม่มีเลยแต่หนูมาทำไมถึงอยากมาหาสตางค์ที่กรุงเทพอะลูก
อยากช่วยพ่อกับแม่
อยากช่วยพ่อกับแม่
โอ้โหเป็นเด็กดีมากเลยลูกอยาก
พ่อกับแม่อยู่ที่บ้านเนี่ย ทำนาทำไร่หรือเปล่า
ค่ะ
ทำแล้วมันเหนื่อยใช่ไหม อ๋อหนูก็เลยอยากจะมาช่วยพ่อแม่ หารายได้เพิ่มให้ที่ครอบครัว ทำอย่างนี้มากี่กี่วันแล้วลูก
สี่ปี
ทำอย่างนี้มาสี่ปีแล้ว
โอ้
โอ้โห
แล้วที่บ้านซื้อช้างได้ยัง
ไม่ซื้อ
ไม่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวช้างแย่งกินหมดเหรอเหรอ
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจเลี้ยง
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 เลี้ยงช้าง
เออแล้วแล้วแล้วครูที่โรงเรียนรู้ไหมว่าหนูว่าหนูมาทำอย่างเงี้ยครูรู้ไหม
ไม่รู้
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ โอ้ยนี่ถ้าครูรู้นะเขาต้องปรบมือให้หนูเลยรู้เปล่าหนูเป็นเด็กดีนะป้าป้าว่า
ใช่
น้องคนนี้เป็นเด็กดีไหม
เป็นเด็กดีมากเลยนะคะ รับผิดชอบต่อตัวเองและก็ครอบครัวค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสูง ตากแดดด้วย เพื่อหารายได้ไปให้แม่ให้ครอบครัวไปเรียนหนังสือโอ้โห
ใช่โตขึ้นเขาจะต้องรับผิดชอบสังคม
ใช่ เขาควรจะได้รับรางวัลอะไรดีๆด้วย
งั้นตอนนี้เราทำยังไงเขาดีปรบมือให้เขาหน่อยสิ
ปรบมือให้น้อง
รู้คิด รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม
นี่แหละนะคะตัวอย่าง
ตอนนี้รับผิดชอบครอบครัวก่อน
คำขวัญคำขวัญวันเด็กพุทธศักราช
อ่าเขารับผิดชอบต่อครอบครัว
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ถูกต้อง
ผู้ชมครับที่ชมรายการสยามปันสุขเย็นในขณะนี้นะครับถ้าใครได้มาเที่ยวหรือเดินในตลาดนัดจตุจักรเนี่ย มาเจอน้องอ่าน้องชื่อน้องอะไรนะ
คณิตา
อ๋อธนิตาก็เออพรทิตานะครับก็ช่วย
พรทิตา
อ่าบริจาคให้กับน้องเพราะน้องเนี่ยเป็นเด็กกตัญญูนะครับอ่า
เป็นการเป็นการช่วยเหลือทางด้านการศึกษา
ใช่
ช่วยเหลือครอบครัวน้องด้วย
ครับครับผม
เด็กดีจริงๆเลย
เด็กดีครับครับอ่า
เด็กดีมาก ถ้าเดินมาในเป็นวงเวียนนะคะ ในสวนจตุจักรเนี่ย ตรงจุดที่โค้งโค้งที่มี เอ็ม อาร์ ที อ่ะนะคะ น้องจะเล่นดนตรีอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เล่นที่เล่นให้พี่ฟังนี่ชื่อเพลง
ลายโบ
ลายโปงลาง
เล่นเพลงอื่นได้ไหม
เพลงอื่นได้ไหมลูก ไม่ได้ครูสอนมาเพลงเดียวค่ะ
ผมจะน่าจะได้นะ
เออ
ที่สำคัญพี่นุช
ฮะ
ไม่ใช่เด็กใกล้ๆแถวนี้นะ
เออไม่ใช่
เดิน
มาจาก
น้องน้องมาไกล
ทางมาจากสุรินทร์นะ
สุรินทร์นะโอ้โห
ใช่มาจากสุรินทร์
ไม่ใช่ใกล้ๆแล้วเด็กเนี่ยตัวน้อยแค่เนี้ย
เออ
เดินทางเพื่อมาหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือการศึกษา
ครอบครัว ใช่ อาชีพสุจริตนะคะ
โอ้โห ครับ
ค่า
อาชีพสุจริต
ค่ารถก็ไม่ได้ถูกๆนะโอ้โหไปกลับตั้งร่วม
อ่า
สมัยสมัยพี่อาจอายุเท่าน้องเนี่ย
พันนะ
เคยหาตังค์ให้พ่อให้แม่ไหม
โอ้
โอ้โหประจำ
หาเหรอ
อ่าหาประจำ
หาที่ไหนอ่ะ
ตามก้นชินหมากแม่บ้างตามกล่องยาพ่อบ้าง
โอ้ยอย่างนั้นเขาเรียกขโมยแล้วพี่
เหรอไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแล้วพี่
โอ้โถ เหรอ
อ่านิสัยไม่ดีนิสัย
อันนี้เอาสตางค์ให้พ่อให้แม่จริงๆ
เหรอโอ้เยี่ยมเยี่ยมเลย
เออน้องเขาเอาสตังค์ให้พ่อแม่จริงๆ
เนี่ยถ้ารุ่นลุงนี่ทำไม่ได้นะเนี่ย
พรทิตาชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อแพม
ฮะ
ชื่อ
แพม
แพมแพมชื่อแพมน้องแพม
แพมแพมน้องแพม
น้องแพมเหรอลูกอ๋อชื่อคล้ายๆป้าเลย
ค่ะ
ป้าชื่ออะไร
ฮะ
น้องแพท
เฮ้ย
แพทกับแพมพี่น้องกัน
โอ้เหรอแหมมั่วแล้ว
อ่า
แพทหนัง
มั่ว
ชื่อพี่นุชอะดีแล้ว
เออชื่อพี่นุชลูกชื่อป้านุชนะเออ
แหมเป็นพี่เลยนะ
เป็นพี่
ได้ได้ได้
เป็นพี่เนาะเป็นพี่จะให้เป็นพี่หรือเป็นป้า
อายุเท่าไหร่แล้วแพมอายุเท่าไหร่แล้วลูก แพมอายุเท่าไหร่แล้วลูก
เรียกอะไรก็ได้
เรียกอะไรก็ได้แพมแพมอายุเท่าไหร่ลูก
สิบสาม
สิบสามค่ะ
สิบสามเหรอ
อืม
แล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อ้าวแล้วผู้หญิง
ผู้หญิงก็มีผมบ๊อบนี่ไงลุง
อ้าวเหรอแล้วเรียนชั้นอะไรเรียนชั้นอะไรแพมเรียนชั้นอะไรเนี่ย
เออเรียนชั้นอะไรลูก
มหนึ่ง
ม
มหนึ่ง
ม
หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งโรงเรียนชื่ออะไรลูก
จำไม่ได้
<laughs> ไม่บอกกันสิ
ไม่บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ไม่ยอมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องบอกชื่อโรงเรียนแต่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
อำเภอท่าตูม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ไม่มีช้างค่ะ
ใช่ เหรอ
ขี้เกียจเลี้ยง
อ้าวแพม แพมว่า ถ้าคนเนี่ยเขามาช่วยแพมเยอะๆเนี่ย แล้วเขาอยากจะได้คำขอบคุณจากน้องแพมน้องแพมจะบอกกับเขาว่ายังไงคะขอบคุณเขายังไงคะ
เออขอบคุณที่ขอบคุณเร็วเร็วๆมองกล้อง
ขอบคุณที่ให้ที่ช่วยหนูแล้วก็ ให้กำลังใจหนูนะคะ
ถ้า
ขอบคุณที่ช่วยหนูและให้กำลังใจหนู
ถ้าผ่านมาในจตุจักรให้มาทักทายหนูมาทำบุญกับหนูด้วยค่ะ
ค่ะ
พูดสิ
ถ้าผ่านมาให้มาหาแพมนะ
อ่าพูดเลยพูดเลยพูดเลยแพมอยู่ตรงนี้อ่าแพมพูดเร็วพูดเร็วลูกเขาอยากได้ยินเสียงหนู
แพมอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่พูดค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอายอายอายโอเคนะขอบคุณมากนะน้องแพมวันนี้ขอ
ไม่ อาย บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายกล้อง
ขอให้มีความสุขนะจ๊ะขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุขสำหรับเด็กที่มีสามัญสำนึกนะคะ
ใช่ครับครับ
พี่สมพรครับในฐานะที่เป็นผู้บริหารตลาดสวนจตุจักรกรุงเทพ ผมเห็นเด็กมาแสดงเนี่ยโอ้โหความสามารถที่สวนจตุจักรกันเยอะเลย ทางสวนจตุจักรมีนโยบายอะไรครับถึงให้เด็กเนี่ยมาแสดงแบบนี้
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับ รายการ
สยามปันสุขครับ
สยามปันสุขนะครับจากของของหลวงพ่อลงกฎวัดพระบาทน้ำพุนะครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีที่ทางตลาดจตุจักรนะครับ ได้กราบนิมนต์หลวงพ่อนะครับมาบิณฑบาตมาอวยพรปีใหม่นะครับในช่วงเทศกาลช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวชมตลาดจตุจักรนะครับ ในส่วนของที่ท่านเห็นนะฮะเห็นเวลาท่านเดินท่านเห็นเด็กเยาวชนเด็กนักเรียนนะครับ ที่มาแสดงความสามารถนะครับในการเล่นดนตรีนะครับในจุดต่างๆเนี่ยนะครับ มันเป็นนโยบายส่วนหนึ่งที่ทางกรุงเทพมหานครทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับได้ให้การสนับสนุนนะครับเด็กนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในสังกัดของกรุงเทพมหานครนะครับหรือโรงเรียนในสังกัดอื่นๆที่ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ เราก็อนุญาตนะครับอนุญาตให้เด็กเหล่านี้ได้มาแสดงความสามารถนะครับเพื่อมาหารายได้ในช่วงวันหยุดพักวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อเป็นรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการทุนการศึกษานะครับบางคนก็ เป็นรายได้ที่นำไปเลี้ยงครอบครัวนะครับไปดูแลครอบครัวที่บ้านนะครับฉะนั้นเนี่ยในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางตลาดจตุจักรเนี่ยเราให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าเด็กจะมาจากที่ใดก็ตามนะครับเพียงแต่มาแสดงตนมาขอติดต่อทางสำนักงานนะครับเราก็จะอนุญาตให้เด็กเหล่านั้นเล่นดนตรีเล่นแสดงความสามารถนะครับ
ไม่ทราบว่าในช่วงที่รัฐบาลกำหนดให้มีการเปิดการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับพี่ สวนจตุจักรของเราเนี่ยนะครับ มีความพร้อมแค่ไหนครับและมีมาตรการอย่างไรครับ
ครับ ในระหว่างที่เราเปิดนะครับประเทศเราเปิดนะครับวันนี้นะเป็นช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เป็นช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ได้เข้ามาเที่ยวชมซื้อสินค้าภายในบริเวณตลาดจตุจักรนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับเรามีมาตรการต่างๆไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเราถ้าเดินทางเข้ามาในตลาดจตุจักรนะครับเรามีทุกประตูนะครับมีจุดคัดกรองนะครับ มีจุดคัดกรองมีการวัดอุณหภูมินะครับ มีเจลบริการแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับหรืออ่างล้างมือนะครับนักท่องเที่ยวนะตามจุดต่างๆด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาภายในจะมีเจ้าที่เรานะครับคอยตรวจตรานะครับให้ทุกท่านที่มานะครับการรักษาระยะห่างก็ดีนะครับการต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาก็ดีนะครับเพื่อทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะฮะและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนท่านอื่นๆด้วยนะครับฉะนั้นคือ อยากฝากว่าเรามีความมั่นใจนะฮะมั่นใจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มาที่นี่แล้วเนี่ยเนื่องจากตลาดเราเป็นตลาดเปิดนะครับเป็นตลาดที่มี ที่ไม่ไม่ใช่เป็นที่แออัดนะครับเราก็ยังสามารถจะถ่ายเทอากาศได้ดีตลอดเวลานะครับผมก็เชื่อว่าตลาดจตุจักรนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ
ชอบ ชะ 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 โอ้ เยี่ยม
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรลูก
Merry Christmas.
คำว่ารู้คิดเนี่ยบางทีเราอาจจะ เหมือนกับไม่ชัดเจนนะ รู้คิด แต่หลวงพ่อขอขอตีความเอง ว่าการรู้คิดนี่หมายถึงว่า เราต้อง คิดอะไรให้ให้มันดีเท่านั้นเองคิดให้รอบคอบคือรู้จักคิดเนี่ย ก็เหมือนกับคิดหน้าคิดหลังคิด ซ้ายคิดขวาคิดให้ละเอียดรอบคอบนั่นเองรู้คิดรู้คิดแต่ถ้าคนทำอะไรไม่คิด เมื่อทำอะไรไม่คิดญาติโยมหรือคิดน้อยไปหน่อยอันนี้ก็มีโอกาสที่จะ ผิดพลาดหรือว่าบกพร่องได้ ซึ่งการที่ชีวิตเราเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยคิดเนี่ยเราก็จะต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์ในภายหลังอย่างแน่นอน ซึ่งการที่เรารู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนะ ความหมายในเรื่องของความรับผิดชอบต่อ ต่อสังคมต่อคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่อง เรื่องจำเป็นญาติโยมถ้าเราทำอะไรโดยที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม สังคมมันก็จะแย่ลง สังคมก็จะเดือดร้อนกันมากขึ้นนะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าเรา ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราทำไม่เป็นไม่มีความรับผิดชอบอย่างทิ้งขยะ จะทิ้งตรงไหนก็ทิ้ง แน่นอนว่าขยะมันก็ทำให้บ้านเมือง รก ไม่สะอาดตา ขยะบางอย่างก็ กลายเป็นขยะที่สร้างความ เดือดร้อนให้กับคนอื่นนะเช่น ขยะอาจจะมีกลิ่นเหม็นหรืออาจจะมีสารพิษ ก็ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะนะ ดังนั้นความรับผิดชอบต่อสังคมจึงเป็นเรื่องสำคัญ ท่าน นายกรัฐมนตรี ท่านก็มีความ ความคิดจริงจังกับเรื่องพวกนี้ซึ่งพวกเราคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจ แต่เพราะท่านมองอะไรมองในเรื่องของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ประโยชน์ของบ้านเมืองนะเป็นสำคัญ ซึ่งไอ้ความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย มันก็คล้ายๆกับเป็นเหมือนกับ หน้าที่ เมื่อเราพูดถึงหน้าที่ พวกเราเป็นผู้ใหญ่ก็มีหน้าที่พ่อแม่ก็มีหน้าที่ พระสงฆ์องค์พระเจ้าก็มีหน้าที่เหมือนกันครับว่าหน้าที่ ซึ่งหมายถึงสิ่งที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติ อย่างมีความรับผิดชอบ
เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข
หัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ลืมรู้รักสามัคค
ไม่ใช่แล้ว
ี
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่นุช
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้นั่นมันของรายการสยามปันสุข
อ่าสัมปสุขเขา
โอ
โอ้ยคิดคิดคิด
้ย
คิดสิพี่นุชคิดเอา
คิดคิด
นึกว่านึกว่าได้
คิดเอา ไม่ได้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 โอ้คิดเอา
ไม่ได้นะ
ท่านผู้ชมครับ
เองคิดเอาเอง
เด็กดีๆมีความสามารถยังมีอีกเยอะแต่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดซะก่อน
ครับ
เวลาหมดโอ
อ่าครับ
เสี
้
ไว้โอกาสหน้า
ยดาย
จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเด็กที่ดีๆมีสาความสามารถในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ